มุมบนพี่น้อง วัดภูเขาทอง สวยงามหมดพี่น้อง ท้องฟ้าแจ่มใส บรรยากาศข้างบนพี่น้อง ลมเย็นดีพี่น้อง แดดแต่มันมีลม
ရတယ်တကယ်လို့ဟိုလွတ်သွတ်နဲ့ပြန်လို့ရတယ်လွတ်သွတ်နဲ့လို့လွတ်သွတ်ကြီး
เมตตามหานิยมเป็นว่าอีกทิศหนึ่งพี่น้องสี่ทิศลาภ คน คูณ ทรัพย์ ทิศหนึ่งสาธุบุญผู้ใดเห็นคลิปนี้ขอให้รวยๆพบพ้อแต่สิ่งที่ดีๆอย่าเจ็บอย่าจน มั่งมีสีสุขไว้พบพ้อกันคลิปใหม่พี่น้องคลิปนี้ขอขอกล่าวว่าสวัสดีครับ